ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพัง
ลืมของเหรอมีน แป๊บนึงนะ แป๊บนะมีน ลืมของเหรอมีน
สวัสดีเพื่อน อ่ะ กระเช้าผลไม้สำหรับคนป่วย
ไอ้ชัด
อุ้ย ลืมไปไม่มีมือรับ
มึงออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้ ออกไป
โห กูไม่คิดเลยเลยว่าสภาพมึงจะโทรมได้ขนาดนี้ นี่นายช่างใหญ่ มึงไปทะเลอะทะล่าอีท่าไหนวะถึงได้โดนรถชนได้ โห มึงนี่แม่งโคตรเซ่อ เอ๊ หรือว่ามึงตั้งใจให้รถชน เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากมีน นี่มึงจนตรอกถึงขนาดต้องใช้มุกนี้เลยวะ โอ้ยเพื่อน เฮ้ย เป็นอะไรปะเนี่ย เจ็บตรงไหนปะเพื่อนอ๋อ <laughs> นี่ มึงหมดสภาพขนาดเนี้ย มึงทำเป็นเก่งเหรอวะ แค่ลุกไปฉี่เนี่ยมึงยังทำไม่ได้เลย นี่มึงใส่ผ้าอ้อมรอให้มินมาเปลี่ยน หรือว่ามึงปล่อยให้ตัวเองฉี่ราด แล้วรอให้มินมาเช็ดไว้เกื้อ ฮะ ฮะ <laughs> เอ้า อยู่นี่เอง น้องเป็ดน้อย อือหือ อือหือ นี่มึงกินอะไรเข้าไปวะเนี่ยฮะ ไอ้เกื้อ กูเห็นมึงไม่มีน้ำยา มา เดี๋ยวกูเติมน้ำยาให้มึงนะ
มึงจะทำอะไรไอ้ชัด ไอ้ชัด ไอ้ชัดไอ้เหี้ยชัด ไอ้ชัด
อยู่นิ่งๆสิเพื่อน นี่ อุ๊ยเอออุ๊ยอ้า กูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ย มีนเขาไม่มีทางรักคนอย่างมึงหรอก เพราะมึงเหมือนอ่อน อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะเป็นจะตาย แต่ที่เขายังอยู่กับมึงเนี่ย เพราะเขาเห็นมึงเป็นคนดี ยอมตามใจยอมซื่อสัตย์เหมือนหมาเชื่องๆเขาก็เลยสงสารแต่เขาไม่ได้รักตัวตนของมึง แต่กับกูเนี่ยนะ ถึงกูจะเหี้ยแค่ไหนเขาก็ยังรักกู มึงเห็นความต่างไหม แล้วถ้ามึงรู้อย่างนี้นะ แล้วมึงยังจะเอามีนอยู่ กูว่ามึงก็โคตรกระจอกเลยว่ะ เออ แล้วก็ รีบๆหายนะ กูไม่อยากสู้กับคนเป็นง่อยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูรังแกคนพิการว่ะ หลงพาว พาวช่วยเกื้อด้วย
ความรักขับเคลื่อนด้วยหัวใจไม่ใช่ความสงสาร ที่แค่ยิ่งยื้อความทรมานให้นานขึ้น
มึงหมดสมรรถภาพแล้วอ่ะมึงจะเอาอะไรมัดใจมีนวะ
ถ้าเกื้อคิดว่าเกื้อชนะเกื้อก็จะชนะ
จะกำจัดศัตรูก็ต้องเล่นงานมันตอนที่มันอ่อนแอที่สุด
เกื้อจะทำทุกทางเพื่อเอาชนะไอ้ฉัตรมันให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
มีนบอกรักเกื้อให้เกื้อมั่นใจหน่อยได้ไหม
มีนรักเกื้อนะแล้วก็รักเกื้อคนเดียวด้วย
เกื้อสามารถให้ความสุขกับมีนได้ไม่แพ้คนอื่น
มีนตั้งใจจะเป็นของเกื้อคนเดียวฉัตรอย่ามายุ่งกับมีนอีกเลยนะลาก่อน
แพ้ก็ยอมรับว่าแพ้ว่ะ
เฮ้ย
เกื้อเพราะมีนชักไม่แน่ใจแล้วว่าการที่เกื้ออยากได้มีนนักหนาเป็นเพราะเกื้อรักมีนจริงๆหรือว่าอยากจะเอาชนะฉัตรกันแน่ไป
แล้ววันเกิดพาวล่ะ
เอาไว้วันหลังแล้วกันนะฉลองวันไหนมันก็เหมือนกัน
ลมให้ตั้งหลายรอบนะเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเออ
เมื่อวานซีกนี้วันนี้ซีกนี้พี่กะไหมพรุ่งนี้ผมเดินเดินสะดวกเลยนะ
Rolling and action
เกลือ เกลือ
คัดคัด
ไอ้ชัดไอ้ชัด ไอ้ชัด
เจ็บไหมพี่เจ็บหัวไหมพี่
ถลอก
เป็นเป็นไรเปล่าไม่โดนไม่โดนขอโทษครับผม
ใจ กลับมารักกัน วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ